ในป่าช้า เอ๊ะผมก็สงสัยว่าทำไมพระต้องเดินเนี่ยเพราะเขาต้องการสัมผัส นี่อาป่าหนึ่งนะอันดับที่หนึ่ง intention ก่อนเรารู้ว่ามันดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังมันดีสองเลือกป่าให้ได้ ตรงนี้ใช้ได้ครับไม่จำเป็นต้องเข้าป่าแบบประเภท 100% นะขอให้เรามีตรงนี้มีความหลากหลายในต้นไม้ตรงนี้นึงมี intention ที่ว่าป่ามีประโยชน์กับเรา แล้วอันดับที่หนึ่ง เราต้องมานั่ง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าป่ามีประโยชน์อย่างไร เราต้องมานั่งดูว่า ป่าเนี่ยสมมติป่ามีประโยชน์นะ เอาเล่าก่อนมีประโยชน์ก็คือ ร่างกายเราเนี่ยที่เราทำงานเยอะๆเนี่ยมันจะผลิตฮอร์โมน ของการทำงานฮอร์โมนความเครียดเลยอะที่เครียดที่เวลาไอ้อะไรที่เครียดเข้าไปมันเข้าไป amygdala อยู่ใน pituitary gland นะแล้วมันจะไปวิ่งไปที่ frontal cortex มันจะส่งฮอร์โมนไปต่อมหมวกไตต่อมหมวกไตทำให้เครียดแล้วร่างกายเป็นโรคหัวใจเบาหวานความดัน เป็นมะเร็งได้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือชีวิตของเราคำถามที่เราต้องการเราจะใช้ชีวิต 100% ตรงนี้ไม่ได้แล้วมีช่วงหนึ่งที่เราจะต้องตัด วงจรคอร์ติซอลนี่มันออกไปให้ได้ เพราะวงจรคอร์ติซอลเนี่ยมันจะตัดได้ยังไงก็คือ เราต้องหาเวลาของมัน ในชีวิตเรา5%ในชีวิต 10% ในชีวิตที่มาสัมผัสที่ตรงนี้คราวนี้ในป่าเนี่ยเดี๋ยวเราให้ฟังว่าป่าในใต้ดินเนี่ยเราเห็นอยู่แค่ตรงนี้นะ ข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีระบบราก root system ดินที่เราเป็นเกษตรกรเนี่ยทุกคนปลูกตรงนี้ผมอยากให้เป็นเกษตรกรปลูกอินทรีย์แล้วมีความสุขสุขภาพแข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ root system เนี่ยมีเชื้อราเรียกไมโครไรซอล 1-2 เมตรตอนนั้นไปเดินป่าที่ชัยภูมิใช่ไหมน้องโอมเราจะเห็นรากเลยเพราะตรงนี้เราไม่เห็นแต่ตรงนี้ลงไปแล้วระบบรากใต้ดินมี 1-2 เมตร มีเชื้อรา มีองค์ประกอบอยู่ข้างในเนี่ยที่ทำให้เกิดความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราสังเกตดูว่าถ้าเราไปอยู่กับต้นไม้มีต้นไม้ต้นหนึ่งอายุ 60 ปีนะ ที่ตรงนี้แล้วมีต้นที่คุณพ่อผมปลูกนะอาจารย์นะปลูกมา50 กว่าปีละต้นมะม่วงเยอะเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันใต้ดินนะ mycorrhizal เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีforest language มีภาษาป่าอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายนะพอขึ้นมาถึงตรงนี้มันจะเริ่มเป็นที่ตัวรากแล้วขึ้นไปที่ตรงนี้แล้วขึ้นไปที่ใบ คราวนี้ใบเนี่ย สิ่งที่ดีจากใบคืออะไรคือไม่ใช่บนใบนะขว้างใบลงมา เขาจะมี อากาศอาหาร ที่ลงมาไฟตอนไซด์เขาเรียกว่าสารไฟตอนไซด์เพราะฉะนั้น บางทีเขาจึงสอนเราว่าต้นไม้อย่าไปตัดใบนะให้ใบมันนะต้นสีเขียวเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปอันนั้นคือเสียงที่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นองค์ประกอบป่าเนี่ยถ้าจากตรงนี้เราต้องมีองค์ประกอบตรงนี้ได้นะฮะต้นนี้ต้นนี้เพราะฉะนั้นองค์ประกอบนี้ครบ แล้วก็นิดนึงนะมันจะมีสิ่งมีชีวิตที่กำลังเริ่มมา ฤดูหนาวไปอีกฤดูแล้งไปอีกอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นแต่ละเพราะฉะนั้นระบบตรงนี้เขาเรียกระบบนิเวศป่า ในหลวงร.9มีคำว่า microclimate system มีหมดเลยห่มดิน microclimate system ภาษาเราที่บางทีเราไม่รู้แต่จริงๆมันมาจากป่าเดี๋ยวน้องเล่าให้ฟังนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือทฤษฎีเพราะฉะนั้น เรามาอยู่ที่ป่าเนี่ย เราต่อไปก็คือว่า เรารู้ว่าป่าดีแล้วเราเลือกสถานที่แล้วทำไงป่ามันจะซึมซับเข้าหาเราได้ ซึมซับ ไม่งั้นป่ากับคนน่ะมันไม่ปะกัน เสตุนคิดว่า ป่ามันเข้าหาเราได้ไง ก็ต้องสัมผัสป่ามีเสียงโอเคมีเสียงอย่างอื่นปนมาก็ได้ไม่เป็นไรแต่ดนตรีสงบสงบจะดีมันจะทำที่ตรงนี้เรามองที่ตาขึ้นไปเห็นเสียงแสงต่างๆนี่ดีมาก ขึ้นเป็นยอดไม้เห็นพระอาทิตย์แล้วก็มองเสียงสิ่งต่างๆที่เราได้มาเนี่ย มันจะทำให้เกิดอะไรก็คือมันเข้าไปในพอเราสูดเข้าไปปั๊บ เหมือนไอระเหยอะ aromatic อะที่เราชอบใช่ไหมชอบแต่นี้มันจะวิ่งเข้าไปอยู่ใต้สมองเราเนี่ยพอใต้สมองเนี่ยมันจะไปขจัดคอร์ติซอลคอร์ติซอลคือฮอร์โมนตัวร้ายฮอร์โมนตัวร้ายนะ เด็กๆรู้ไหมอะไรคือฮอร์โมน ฮอร์โมนชั่วคือคอร์ติซอลที่ทำให้เราป่วย ซีโรโทนิน กับอะไรโดปามีนเขาเรียกว่า breathing space อันนี้คือ breathing space ก็คือให้เราหยุดอะวันนี้เราหยุดประมาณสัก15 นาที 20 นาทีเราทำกิจกรรมนะให้เราหยุดไปครับหยุดจากแล้วเราลองมาทบทวนแล้วก็หยุดหายใจการทำ body scan เคยทำไหม ใช่ไหมถ้าหลับเรานั่งนั่งเพราะฉะนั้นอาป่าก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเทคนิคนี้มันก็เป็นเทคนิคของ mindfulness ที่จะเข้ามาเสริมกัน แล้วก็เทคนิคหนึ่งที่จะเสริมในการอาบป่าเขาเรียก finger application
เพราะว่า จริงๆแล้วสุดท้ายอาป่ามันคือการทำงานของมนุษย์ กับธรรมชาติเพราะฉะนั้นทุกคนมีวิธี มีกระบวนการที่จะเชื่อมต่อกับเขา ด้วยพรสวรรค์หรือ ด้วยความเป็นตัวเองเนาะมันเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถบอกได้แหละว่าคุณทำวิธีขั้นตอนนี้1 2 3 4 5แล้วคุณจะพบ ครับ ซึ่งก็เป็น สิ่งที่ผมเองก็กับกลุ่มที่ทำงานด้านนี้ก็กำลังค้นหาอยู่ครับ แล้วก็เป็นน้องใหม่เหมือนกันครับไม่ใช่ว่าจะ รู้จักอะไรมากมายแต่ว่า ครับ ชื่อเต้าหู้นะครับนฤตะเลิศอุตสาหกูลก็ เป็นคนเมือง เลยจากกรุงเทพเลยเป็นมนุษย์เมืองที่ขาดเป็นโลกขาดธรรมชาติครับแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางมาอยู่ชัยภูมิ แล้วก็ได้มาค้นพบป่ากับพี่น้องชนเผ่า ที่น้อยคนจะรู้จักชื่อชาวยักษ์กุนเป็นมอญโบราณที่อยู่มาตั้งแต่สมัยทวารวดีครับ เขายังพูดภาษาทวารวดีอยู่เลยนะ พอพูดตรงนี้ก็คือทุกคนงงว่ามันมีคนที่มีชีวิตอยู่ในยุคนั้นเขายังพูดและมีวัฒนธรรมอย่างนั้นอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนจะรู้จักน้อยมากเราก็บังเอิญไปรู้จักกับเขาเป็นที่มาที่ไปทำให้ผมได้ไปรู้จักเรื่อง ของวิถีอาป่าวัฒนธรรมเราเรียกว่าอาป่าวัฒนธรรมที่เรา เรียนรู้กับเขาแล้วก็ นำพา เกิดการเชื่อมต่อระหว่างมิติของการเรื่องมิติของการอาป่า ของกับชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชนเผ่าดั้งเดิมของพื้นที่ประเทศไทยเองครับมัน ก็เกิด การแลกเปลี่ยนมุมมองกัน เพราะฉะนั้นมันก็เป็น อาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องใหม่ ในโลกก็ได้ตอนนี้ที่เพื่อนญี่ปุ่นที่เขาทำอาป่าแล้วเขามาเจอแล้วทำแล้วก็มีการ เรียนรู้ร่วมกันครับ เพราะว่า ในต้นตำรับของอันอาป่าชิรินโยกุที่ญี่ปุ่นเองก็ ที่เรารู้จักกันเนี่ยมันก็เกิดจากนโยบายของรัฐบาลญี่ปุ่นที่ต้องการให้คน หายจากอากาศสุขภาพดีขึ้น มีชีวิตมีสุขภาพกายใจที่ดีขึ้นผ่านการสร้างพื้นที่ของป่าให้กับเมือง จะเห็นแล้วเขาจะสร้างพื้นที่ป่าอยู่ถ้าไปญี่ปุ่นก็จะเห็นว่าเขา อนุรักษ์พื้นที่สีเขียวไว้ในเมืองเยอะมากนะครับใช่ แต่ว่าจุดกำเนิดของมันจริงๆเพื่อนญี่ปุ่นเล่าให้ฟังว่ามันเกิดมาจาก ศาสนาดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยที่เรายังอยู่กับธรรมชาติเป็นลูกของแม่ธรรมชาติ ตั้งแต่ ก่อนประวัติศาสตร์เลยครับ มันมีที่มายาวมากแล้วก็ จน เขาเองก็ยังตามหาแม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็ยังตามหารากตรงนี้ ที่มันหายไป ครับก็ได้มาเจอกันแล้วก็ทำ ศึกษาบางอย่างร่วมกันครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไป <laughs> สั้นๆไม่รู้ว่าจะเข้าประเด็นที่อาจารย์จะถามผมไหมผมจะได้เข้าประเด็นให้มันกระชับ
9ต้น ที่เกษตรการเขตมันเขียนว่า ฉันบอกพวกเธอแล้วมนุษย์กับป่าแยกกันไม่ได้บันทึกไว้เลยเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะ ถามว่า มนุษย์กับป่าเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ มันทำให้เกิดความสัมพันธ์แล้วก็สร้างถ้าป่าเข้มแข็งเราก็เข้มแข็งด้วยวัตถุประสงค์ที่น้องเต้าหู้พูดไปแล้วว่าขั้นตอนจะบอก1 2 3 4 5ทุกคนไม่เหมือนกัน แล้วเราต้องดูเป้าเพราะฉะนั้นเวลาโค้ชเราต้องคุยกับแต่ละคนก่อนแล้วให้เขา practice เองใช่ไหมครับ practice เองแล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่ผมจะเสริมขึ้นไปเพราะว่า ประโยชน์ที่จะเกิดจากนโยบายที่ทำไมเราถึงผลักดันการอาบป่ากับคุณเสตุ่นกับพวกเราก็คือตอนนี้ป่ามันถูกทำลายไปเยอะแต่ทุกคนเนี่ยไม่สนใจแล้วแม้แต่เกษตรกรเองนะที่ปลูกไปนะยาฆ่าแมลงปลูกเชิงเดี่ยวไม่ได้สนใจระบบนิเวศไม่สนใจว่าพืชมันต้องเป็นเขาเรียกว่าความหลากหลาย ทางชีวภาพต้องมี biodiversity อันนี้คือหัวใจของการอาบป่าเพราะคนเราจะแข็งแรงได้ต้องอยู่ ถ้าเราอยู่แบบพืชเชิงเดี่ยวตรงนี้เราก็อยากจะให้ฟื้น ถ้าทุกคนเนี่ยมีอาจารย์แอ๋วอาจจะมีอากถามีอะไรนะอยากให้ทุกคนขยายที่มาหรือต้นไม้ที่เราปลูกก็เป็นหย่อมๆเนาะเราเรียกว่า remnant ของ forest มาแล้วก็ขยายเราอยากให้อนุรักษ์ของป่าขึ้นมาแล้วอยากให้มันเป็นจิตสำนึกไม่งั้นโลกเราเนี่ย PM จะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ป่าหายหมดแล้วโลกร้อนไปด้วย แล้วคราวนี้อยากให้น้องเต้าหู้พูดนิดนึงเอาเรื่องประสบการณ์ มีความคิดอย่างไงนะที่เราแชร์กับน้องๆกับอาจารย์นะอาจารย์เพิ่งเข้ามานี่เข้ามาสักนานนะเราน่าจะมีการสร้างกลุ่มยังไงหรืออะไรให้เกิดประโยชน์ที่ตรงนี้เดี๋ยว practice จริงๆต้องใช้เวลา นะ หาป่ากันมีความคิดยังไงมีกิจกรรมที่เราจะ
ผมทำงานตรงนี้นะครับก็ รวมกลุ่มกันใช้ชื่อว่าสู่ขวัญสเปซสู่ขวัญสเปซ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Social Space ก็คือฟื้นฟูจิตวิญญาณ พื้นที่ฟื้นฟูจิตวิญญาณ ก็เป็น หนึ่งใน ลึกๆของชนเผ่าพื้นเมืองที่เราทำงานร่วมด้วยอยู่ว่า เขาห่วงเขาคิดถึงเหลือเกินกับพื้นที่จิตวิญญาณในป่าของเขาที่เขาเคยใช้มัน ใช้ชีวิตมีวิถีอยู่กับมันแล้วก็มีความสุขกับมัน โดยที่ไม่ต้องแคร์ ความศิวิไลของโลกภายนอกเลยทุกวันนี้หลายๆเผ่าก็ยังมีความสุขตรงนั้นอยู่ ครับแต่ก็เด็กด้วยเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ต่างๆที่ต้องออกจาก ป่าออกจากพื้นที่ออกมาทำให้เขาต้อง เริ่มขาดหายจากธรรมชาติก็เป็นเรื่องที่กังวลว่า วิถีชีวิตของคนที่อยู่กับป่าเองก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการที่เขาไม่เคารพแล้วก็ไม่รักป่าแล้ว เขาก็เริ่มกลับ เห็นป่าเป็น แค่ทรัพยากรหรือว่าเป็นแค่เงินสิ่งที่จะแลกมาด้วยเงินไม่เหมือนคนสมัยก่อนรุ่นก่อนๆที่เขามองว่าป่าคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วชีวิตเขาจะอยู่ไม่ได้ถ้าเขาไม่ดูแลป่าและป่าก็จะดูแลเขาอันนี้เป็นสิ่งที่ เราเชื่ออย่างนั้นแล้วก็กลุ่มเราเชื่ออย่างนั้น จนเป็นที่มาว่าเราก็ขับเคลื่อนร่วมกับ กลุ่มสภาชนเผ่าพื้นเมือง แล้วก็ช่วยมีแนวทางว่าอยากจะ ดึงเอาองค์ความรู้เหล่านี้กลับให้มาให้คนเมืองได้รู้จัก ความเชื่อเหล่านั้นแล้วก็ศรัทธาแล้วก็ ดึงคนเมืองให้กลับมาหาป่าแล้วก็ คนที่อยู่ในป่าก็ เข้าใจคนในเมืองสุดท้ายมันก็จะเกิดความสมดุลขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหยุดทุกอย่างแล้วก็ให้กลับให้โลกมาเป็นคืนโลกเป็นป่าเหมือนเดิมเพราะว่า มันเลยจุดนั้นมานานแล้ว ครับ
ตัวนะครับผมพันเอกดร.ชาตรีไก่พิรพันธ์ นะครับก็รู้จักกับคุณหมอมานานนะครับเรามาบุกเบิกที่นี่กันมานะครับ
ผมนี่เป็นคนทำบ้านหลังนี้ด้วยเนี่ย รุ่นแรกบ้านรุ่นแรก
ครับก็ติดตามผลงานแล้วก็ชื่นชมนะครับชื่นชมอาจารย์หมอนะครับที่ได้จัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมา คือ ก็เชื่อมั่นแล้วก็ยอมรับในคำพูดนะครับคือมนุษย์เราคงจะ แยกจากป่าไม่ได้หรอก นะครับเราสังเกตว่าเราอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองที่มีตึกราบ้านช่องเยอะๆเนี่ย นะครับ เปรียบเทียบจิตใจของคนตรงที่ไม่มีป่ากับจิตใจของคนที่มีป่า นะครับเรายังที่มีป่าก็ยังมีความเอื้ออาทรมีความเป็นมิตรกัน
ได้ฟังเกี่ยวกับอาบป่านะคะ ก็จากน้องเต้าหู้นะคะจากท่านอาจารย์บวรศรีก็รู้สึกว่าก็มีความสนใจในเรื่องของ ป่า เพราะว่า ก็จริงๆก็มีที่ดินอะไรพวกนี้ พอเรามีที่ดินเราไม่อยากไปทำลายป่าเลยนะคะเราก็ยังเก็บที่ดินเป็นป่าอะไรไว้เพราะว่าไม่อยากจะแม้กระทั่งแบบ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ตัดต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย หมายก็ทำลายสิ่งมีชีวิตเยอะมาก
ท
ส่วนใหญ่นี่ผมจะเดินทางออกไปทางฮิมาลัย
ชื่อโก้นะครับบ้านก็เป็นป่าเล็กๆใกล้เมืองใกล้อยู่รอแปดเนี่ยครับ ก็จะมีต้นพวกต้นตองต้นชาติ คือ ชอบธรรมชาติ ป่าเขาอะครับ การที่เราได้ไปอยู่ กับป่าเขามันรู้สึกว่า ชาร์จพลังให้เราอะ
อาป่าปันฮัก เย้